ที่ ท่านหมอเขต
ครับท่านครับ
รายงานหน่อยเป็นไงสถานการณ์
สวัสดีครับ ก็วันนี้ครับก็มีเหตุเพลิงไหม้ครับที่ตานีนะครับ
ถนนตานีใช่ไหม
ถนนตานีครับ
ก็อยู่สองซอยจากข้าวสาร
ครับ
แล้วก็อะไรนะไม่ใช่อีกงานก่อนดิ
ตานี
มี
ข้าวสารลาบุตรีแล้วก็ตานี
รามบุตรีแล้วก็ตานี
ครับผม
ชื่อโรงแรม
ครับ โรงแรม The Ember Novotel ครับ
โอเคครับ
ครับผม
เรียบร้อยก็
ก็วันนี้ก็เป็นเกิด
ประมาณ สามทุ่มครึ่ง เนาะ
ใช่ครับ
สามทุ่มครึ่ง ไฟไหม้แต่ก็ไหม้แล้วไหม้แค่ห้องเดียว
ห้องเดียวบริเวณชั้น5ครับ
511 511 511แต่ว่าไฟมันควันเยอะมาก
ใช่ครับ เกิดควัน ใช่ครับควันเยอะมาก
แล้วก็รถเราก็มาได้ค่อนข้างเร็วนะ
ครับ แล้วก็รถเรามาเร็วครับแล้วก็ช่วยผู้ติดค้างนะครับที่ติดค้างอยู่บนดาดฟ้าโดยใช้รถกระเช้านะครับของสถานีดับเพลิง
แล้วก็
ในบริเวณที่ใกล้เคียงนะครับระดมมาช่วยกันนะครับก็สามารถที่จะช่วยลงมาได้ทั้งหมด34คนครับ
ครับ โอเค แล้วก็มีผู้เสียชีวิต1ท่าน
อีก 4ท่านส่งที่โรงพยาบาลนะครับแล้วก็
แล้วก็ สี่ท่านส่งโรงพยาบาล
ครับผม
แล้วก็เสียชีวิต2 ท่าน
เสียชีวิต 2ท่าน
ก็รวมเสียชีวิต3คน
3คนครับ
แล้วก็อยู่โรงพยาบาล2คนเป็นไงบ้าง2คนอ่ะ
2คนกำลังตรวจเช็คอยู่น่าจะปลอดภัยครับท่านครับ
โอเค ตอนนี้เราก็ส่งผมก็มาตั้งแต่ประมาณ 4 ทุ่มกว่านะ
ครับ
ก็ดูอยู่ว่าเราต้องส่ง แขกที่เหลือกลับไปโรงแรมใหม่อยู่ก็ประสานงานแล้วก็ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยก็มา
มท.4 ครับ
ม.4ก็เพิ่งกลับไป
ครับ
ท่านน.1ก็เพิ่งกลับไปนะ ก็ต้องดูแลสร้างความมั่นใจอันนี้ก็จะเริ่มทยอยกลับเดี๋ยวก็ซื้อแมคโดนัลล์ให้ไปทานด้วยเอาอันนี้คือไปเอาของในโรงแรมก่อนป่ะลองเช็คดิ
นี่ก็ทยอย กัน
อันนั้นคือผู้ประสบภัยนะเดี๋ยวไปเอาของที่โรงแรมก่อนแล้วเดี๋ยวก็ ย้ายไปอยู่โรงแรมใหม่ครับ โอ้วันนี้ก็วุ่นวายตลอดเลยต้องดูแลให้ดีอ่ะนะเพราะว่า ทุกคนก็เหนื่อยแล้วก็อยากจะไปพักผ่อนละ ก็โรงแรมมีทั้งหมด48ห้องใช่ไหม
ครับผมก็มีการเช็คอิน38ห้องครับ
38ห้องครับ
แล้วก็เขตเตรียมรถไว้5คันรถตู้
แล้วก็รถมาเตรียมเพื่อส่ง
เพื่อส่งไปที่
เจ้าที่เราก็พร้อมเจ้าที่กทมนะแล้วก็มีตำรวจ
แท็กซี่ตรงราชประสงค์เขตปทุมวันครับ
นะแล้วก็เดี๋ยวเราก็เลยซื้อเผื่อเขาจะหิวข้าวกันก็เลยซื้อแมคโดนัลล์ไปแจกด้วย แต่ว่าไม่รู้เขาจะกินลงหรือเปล่านะ
ก็บางส่วนทยอยให้ไปแล้วครับ
แล้วน้ำยังไม่มาเหรอ โอเคครับอ่ะ เดี๋ยวต้องไปดูสาเหตุให้ดีให้ดีๆอีกทีนะ
ครับ
ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจนะครับแล้วก็ ตรงนี้โรงแรมก็หายากด้วยเพราะแน่นมากนะ
เต็มทุก
เต็มทุกโรงแรมเลยครับ
ที่ครับ โรงแรมของเขาเนี่ย48ห้องก็เต็มเลยครับ48ห้อง ครับ
ท่านผู้กำกับก็อยู่กับเราตลอด สน.ชนะสงครามนะ ขยันมากท่านผู้กำกับท่านนี้
ใช่ครับ
ท่านผู้กำกับ ไลฟ์สดอยู่ ขยันมากท่านผู้กำกับโอ้เหนื่อยอะไรวันนี้ขอบคุณมากนะเรียบร้อยนะ
ครับ
เข้มแข็งมากเริ่มส่งมาแล้วแล้วเขาไปเอาของมาในโรงแรม
เอาของตอนนี้กำลังขึ้นไปชั้น3ไปเอาของ
โอเคโอเคต้องเช็คดีห้องใครห้องใครห้องมันใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค
ที่โรงแรมก็เอาแต่ละคนขึ้นไปของโรงแรม
โอเคแต่ต้องเอาไฟฉายไปด้วยเพราะไฟยังไม่มาครับ ขอบคุณนะครับ
โอเคไปเอาของ
นี่คือผู้ประสบภัยเนาะ
เดี๋ยวเราไปโรงแรมต่อได้ไปรถตู้เลย
เดี๋ยวมันหลงกัน
ไม่เดี๋ยวจะต้องไปพักโรงแรมต่อเนี่ยจะได้ไปรถตู้คันเดิม ขึ้นรถตู้เลย
ไม่ติดรถไปแล้ว
ขึ้นเลยนะคันโน้นเลยคัน
แรกคันแรกเลย
ใช่ไปที่โรงแรม
โอเค
เอาแจกมีอาหารแจกเลยมั้ย
โอเคครับแล้วก็เอาขนมเล็กน้อยนะให้เผื่อไปหิวข้าว You go to the van first and then go to the hotel to pick up your stuff and then go to the new hotel. Yeah.
Thank you.
เฮ้ยต้องวนไปที่โรงแรมก่อนนะ เฮ้ยต้องบอกเขาด้วยไปวนไปที่โรงแรมก่อนนะ วนไปเส้นไหนวะเนี่ย มันไปได้ป่ะเนี่ยถนนปิดเปล่า โอเคครับ พอไหมรถตู้ โอเคครับเทศกิจก็มาประสานงานนะผอ.เขตเราก็อยู่นะ อ่ะก็ต้องช่วยกันเพราะเป็นช่วง ผู้กำกับเก่งครับขยันผอ.เขตก็เก่งนะ สวัสดีครับสวัสดีครับไปเที่ยวเหรอเนี่ย
The House ใช่ไหม
ฮะ
The House ที่ One Bangkok อ่ะ
ใช่ใช่ใช่สวัสดีครับสวัสดีครับ สบายดีนะ
ครับพี่
เฮ้ยชี้แจงให้ดีนะไปเอาของก่อนนะ ครับไฟก็ดับแล้วไฟดับแล้วจริงแล้วจะไหม้แค่ห้องเดียวแต่ว่าควันมันเยอะ แล้วก็มันก็มี เหมือนกับ เรื่องการหนีไฟหน่อยเราก็มาได้เร็วนะ คนพนักงานดับเพลิงแต่ว่าควันมันเต็มห้องแล้วแล้วก็ เราก็ใช้รถกระเช้าช่วยลงมาจากชั้น7นะ ความเสียหายมีแต่ผู้เสียชีวิต3ท่านนะครับ โอเคครับพวกเราก็ประมาณนี้นะก็พรุ่งนี้เช้าคงฟังข่าวรายละเอียดทีนึงเดี๋ยวเราคงมาดูรายละเอียดพรุ่งนี้เช้าคงมาตรวจสอบอาคารแล้วก็ตอนนี้ดูแลผู้ประสบภัยก่อนนะให้เรียบร้อยก็คงอยู่จนเขากลับบ้านไปหาโรงแรมใหม่กันเรียบร้อยก่อน นะครับก็เมื่อกลางวันเมื่อข้ามไปตรวจสุขุมวิทมา แล้วก็พอได้ยินข่าวก็รีบมาที่นี่ก่อนนะก็ดีครับท่านรัฐมนตรีช่วยก็มา ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็มานะครับ สาเหตุยังไม่ทราบเลยนะเพราะว่าเรายังต้องให้พิสูจน์หลักฐานมาดูพรุ่งนี้ทีหนึ่งนะ แล้วก็เดี๋ยวว่าอีกทีนึงฮะเรื่องสถานการณ์แล้วจะดูด้วยว่าจะปรับปรุงจะมีจุดไหนที่ต้องไปปรับปรุงด้วยนะท่านบอกโอเคพรุ่งนี้
ครับท่านครับ
ก็ลุย
ครับ
ดูพื้นที่ไปหาสาเหตุ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้วางแผนนะครับในการตรวจเช็คโรงแรมครับ
โอเค ใช่นะโอเคครับก็ประมาณนี้เราแจ้งเหตุก่อนนะครับว่ามันมีไหม้ที่ตรงถนนตะนาวนะถนนตะนาวก็เป็นถนนที่คู่ขนานกับถนนข้าวสาร มันข้าวสารแล้วอะไรนะ
รามบุตรีครับ
รามบุตรี
ตานีไกรศรี
ตานีเฮ้ยนี่มันถนนตานีหรืออะไร
ตานีครับ
ถนนตานีเท่าที่ถนนตานี
ตานีครับ
นะก็อยู่ใกล้ๆนะแถววัดประวรนะ โอเค ครับประมาณนี้นะก็เผื่อพรุ่งนี้เช้าจะได้ทราบคงอยู่อีกสักแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็เดี๋ยวส่งเข้าให้ไปหมดก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปกัน โอเคครับผู้ประสบภัยมีกี่คนนะ
75
75 คน
75 คน
เดี๋ยวเราก็ส่งรถตู้ไป
ครับ
ครับ โอเค ไปละก็พร้อมใจกันนะพวกเรา โอเคก็มารายงานข่าวนะใครอยู่แต่นี้ไม่ต้องไปห่วงครับไฟดับมาแล้วก็แต่ก็ยังมีผู้ที่เสียชีวิต3ท่านแล้วก็มีอยู่โรงพยาบาลอีก2ท่านที่เหลือก็นิดหน่อย นะโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้คงมีรายละเอียดเพิ่มเดี๋ยวมาเล่าให้เราฟังอีกทีนะ ก็เลยมาอัปเดตก่อนนะครับโอเคขอบคุณมากเทศกิจ นี่ก็รอจะส่งไปที่โรงแรมคือโรงแรมนี้ก็แน่นมากนะต้องไปหาโรงแรมที่นู่นเลยประตูน้ำใช่ไหม
ใช่ครับ ที่นู่นเลยครับ
ครับ โอเคครับพวกเราก็สวัสดีนะครับพวกเราก็ระวังด้วยนะเรื่องฟืนไฟอันตรายแล้วก็ มันผลกระทบมันค่อนข้างรุนแรงครับ โอเคครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ ไม่ต้องอ่ะมึงพออยู่กัน ลองนุเป็นไงบ้าง ท่านบอกโอเคได้นอนยังลองนุ โอเควันนี้ก็เอาทางท่านผู้กำกับ ยังไม่นอนเลย เจออีกแล้วเข้มแข็งมากขอบคุณมากเลยนะ พอหัวใจนักโยธาครับ โอเคให้เดี๋ยวใครไลฟ์คุณไลฟ์หมดนี่ ก็มาตามเรื่องไฟไหม้นะจริงแล้วก็ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแล้วก็เมื่อเช้าก็มาตามว่า ก็เป็นเหตุการณ์ไฟไหม้ที่โรงแรมเอมเบอร์นะตรงถนนตานีแล้วก็อยู่ติดกับถนนข้าวสาร2 ซอยนะครับแล้วก็เมื่อคืนก็มีผู้เสียชีวิต3 คนนะ และเป็นชาวต่างชาติทั้งหมดแล้วก็มีอยู่ที่โรงพยาบาลอีก2 คนก็อาการก็อยู่ห้องไอซียู ทีแล้วไฟไหม้ไม่ได้เยอะไหม้แค่ห้องน่าจะเป็นห้องเดียวแต่ว่ามีควันเยอะมาก นะที่ชั้น 5ก็ทำให้ คนส่วนหนึ่งก็หนีบนดาดฟ้า 34 คน แล้วก็ทั้งหมดมี75 คนที่เราอพยพไปนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เอารถกระเช้ามาบนดาดฟ้ารถกระเช้ามาทีแล้วเขาแจ้งเหตุตอน 3 ทุ่ม 20แล้วก็รถดับเพลิงมาถึง 3 ทุ่ม 25แต่ตอนมาถึงเนี่ยควันเต็มพื้นที่หมดแล้วนะครับ แล้วก็ไปตรวจสอบผมว่าหัวใจสำคัญก็คือเรื่องทางหนีไฟนะทีแล้วก็ได้ <coughs> ให้ย้ำเตือนกับทางเขตนะเรื่องทางหนีไฟเรื่องไฟบอกเส้นทาง เรื่องเกี่ยวกับไฟอะลามนะการเตือนภัยเพราะฉะนั้นส่วนก็อยากจะมีเรื่องฝากพวกเราไปด้วยแต่ตอนนี้ก็คือให้ทุกเขตออกสำรวจอีกรอบหนึ่งนะไม่ว่าจะเป็นสถานบันเทิงสถานโรงแรมต่างๆเน้นเรื่องทางหนีไฟเรื่องอุปกรณ์ดับเพลิงเรื่องสัญญาณเตือนภัยแต่ว่าสำหรับพวกเราเองนะช่วงปีใหม่ก็ฝากด้วยเวลาเราไปเที่ยวที่ไหนนะผมว่าขั้นแรกเลยไปถึงสำรวจเส้นทางหนีไฟให้ดีนะว่า โรงแรมที่ไปอยู่เนี่ยเส้นทางหนีไฟทางไหนถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยเราจะออกทางไหนนั้นผมว่าเราเดินทางไปต่างจังหวัดหรือว่ามากรุงเทพดูตรงนี้ก่อนเลยว่าเส้นทางหนีไฟไปยังไงลองเปิดลงมาเดินเลยว่าเดินลงมาถึงออกข้างนอกได้ไหมนะเส้นทางหนีไฟทุกคนลองดูของตัวเองด้วยไปสถานบริการใช่ไหมก่อนที่จะดื่มกินกันดูได้ว่าจะออกทางไหนถ้าเกิดเหตุขึ้นมีทางออกทางไหนบ้างเพราะถึงเวลาฉุกเฉินแล้วไฟดับ มีแต่ว่าไฟเรืองแสงเนี่ยบางทีเราจะยิ่งสับสนถ้าบอกว่าขั้นแรกเลยพวกเราดูเส้นทางหนีไฟให้ดีก่อนนะครับอันที่สองผมว่าสำคัญอย่างหนึ่งคือเรื่องการเผชิญเหตุถูกไหมเพราะถ้าเกิดเหตุไฟไหม้เนี่ย ก่อนที่จะไปดับเพลิงเนี่ยโทรแจ้งก่อนเลย199นะครับโทรแจ้งก่อนเพื่อให้เจ้าที่มีเวลาเพราะว่าบางทีแล้วไฟไหม้ปุ๊บเนี่ยเราเกิดเผชิญเหตุแล้วเราดับไม่ได้ไฟมันลามเยอะแล้วเราถึงไปแจ้งเหตุบางทีมันช้าไปแล้วอย่างเมื่อวานนี้เข้าใจว่าพอแจ้งเหตุ5 นาทีเรามาถึงควันเต็มหมดแล้ว อันนี้คือต้องแจ้งเหตุก่อนเลยไม่เป็นไรผิดถูกไม่เป็นไรแจ้งให้ก่อนให้เจ้าที่มาถึงเร็วขึ้นผมว่า 2-3 นาทีก็มีผลแล้วไฟมันจะลามน้อยลงผมว่าอันนี้ง่ายๆที่เราอย่างน้อยเราดูแลตัวเองด้วยนะเรื่องเส้นทางหนีไฟเรื่องอย่าให้มีของกีดขวางผู้ประกอบการเองต้องดูเส้นทางอย่าให้มีของกีดขวางในเส้นทางหนีไฟให้เดินออกมาได้ดีนะแล้วก็มีการซักซ้อมเจ้าที่ให้ดีนะเจ้าที่ของ โรงแรมของสถานบริการต้องรู้ว่าฉุกเฉินทำอะไรช่วยคนยังไงแจ้งเหตุยังไงนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจนะที่เราตอนนี้ก็ต้องพยายามสร้างความมั่นใจนะทั้งสองส่วนผู้ที่ประสบเหตุแล้วก็ดูแลก็คือแล้วก็ส่งไปที่โรงแรม34 ห้องนะ จริงแล้วก็ไปเกือบหมดบางส่วนก็กลับประเทศเพราะว่าเขามีไฟกลับเมื่อเช้ามืดพอดีแล้วก็ดูแลผู้ที่ประสบภัย แล้วก็เนี่ยก็ต้องเข้มงวดต่างๆก็ต้องช่วยมือกันช่วยครับเจ้าที่เองก็ต้องทำหน้าที่เราผู้ประกอบการก็ต้องดูแลคนที่อย่างพวกเราเองถ้าไปเที่ยวที่ไหนก็ต้อง ช่วยกันระมัดระวังด้วยเวลาเกิดเหตุเราจะได้มีความปลอดภัยเพิ่มขึ้นนะก็เป็นบทเรียนสำหรับช่วงปีใหม่มันอุบัติเหตุภัยต่างๆมันเกิดขึ้นได้นะก็ต้องช่วยนี่ก็ได้มีคำสั่งให้ไป เสร็จแล้วก็มีคำสั่งออกมาแล้วแหละว่าเรื่องสถานบันเทิงเรื่องโรงแรมก็ต้องดูให้เข้มข้นโอเคก็ประมาณนี้อนุมีอะไรเพิ่มเติมไหม
ก็เดี๋ยวนี้ที่ท่านผู้ว่าออกคำสั่งให้ตรวจนะแล้วก็ให้รายงานมาที่ศูนย์
ใช่ครับแล้วมีศูนย์บัญชาการอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะ ก็วันนี้ก็มาครบแล้วก็เราก็อยู่ตั้งแต่เช้าแล้วเข้าไปดูข้างในแล้วก็โอเคก็ถือว่า ก็อย่างชอบมันก็ยังมีข้อดีในความไม่ดีความโชคร้ายอยู่นะอย่างเมื่อคืนเรามีรถกระเช้าที่มาช่วยคนได้34คนออกมาจากดาดฟ้าหมดเลยก็ได้เมื่อกี้เจอชาวอเมริกันคนหนึ่งซึ่งเขาหนีไฟมาเมื่อคืนเขาก็ชมว่าเจ้าที่เราก็เหมือนกับทำงานได้ดีช่วยอพยพออกมาได้นะ แล้วก็เมื่อวานก็มีการบริหารจัดการที่ค่อนข้างโอเคระดับหนึ่งได้ครับพอมีอะไรไหมพอ เร่งตรวจมีอะไรไหม ไม่มีโอเค ได้ครับไม่มีอะไรเดี๋ยววันนี้ก็ต้องลุยตรวจงานต่อแล้วก็ไปเร่งงั้นทุกเขตก็ออกตรวจซ้ำอีกทีหนึ่งที่เขาตรวจมาหลายรอบแล้วก็ต้องตรวจซ้ำตรวจเรื่องทางหนีไฟการเก็บของในเส้นทางต่างๆนะครับโอเคขอเขตมีกี่โรงแรมในเขต
48 โรงแรมครับในพื้นที่ครับผมก็จะตรวจไล่ตรวจพื้นที่ทั้งหมดเลยครับ
มีไปโรงแรม ผมว่าจริงแล้วถ้าเรามองนะโรงแรมยิ่งเล็กยิ่งอาจจะอันตรายเพราะว่ากฎหมายเนี่ยปกติกฎหมายเรื่องไฟเนี่ยเราไปเน้นอาคารใหญ่ๆถูกไหมอาคารโรงแรมเกิน80ห้องอย่างที่นี่มี48ห้องมันบางเรื่องมันอาจจะไม่ได้ครอบคลุมนั่นจริงแล้วต้องเน้นเรื่องโรงแรมเล็กๆด้วยโรงแรมที่อาจจะเป็นเกสต์เฮาส์พวกอะไรเงี้ยที่มันจะมีแล้วช่วงบางทีปีใหม่มันก็สนุกสนานเฮฮากันบางทีคนก็อาจจะไม่มีสติอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็อย่างหนึ่งที่จะต้องฝากคือว่าระวังเรื่องไฟด้วยนะพวกชาร์จแบตเตอรี่ทิ้งไว้ในห้องนอน อะไรเงี้ยบางคนเอาเป็นหลอดไฟแบบเก่าเอาผ้าไปตากบนหลอดไฟเงี้ยสมมติว่าไปว่ายน้ำมา เกิดกางเกงเปียกเงี้ยก็เอาไปผ้าไปตากอยู่บนโคมไฟแล้วก็ออกไปเที่ยวกัน พอผ้าแห้งอาจจะไฟลุกได้มันต้องระวังให้ดีปิดไฟให้หมดอย่าไปชาร์จแบตทิ้งไว้เพราะเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับก็ต้องฝากกันช่วยดูแลด้วยเจ้าที่ก็ทำให้เต็มที่ในงานพวกเราเองก็ช่วยดูแลความปลอดภัยของตัวเราเองด้วยนะครับ นะผมว่าอันนั้นหลักๆคือดูเส้นทางหนีไฟไปพักไปเที่ยวที่ไหนดูเส้นทางหนีไฟให้ดีออกยังไง อันที่สองก็คือเมื่อเกิดเหตุแจ้งเจ้าที่ก่อนอย่าเพิ่งเข้าไปเผชิญเหตุ199โทรก่อนพอแจ้งเสร็จปุ๊บค่อยไปเผชิญเหตุเพราะไม่งั้นแล้วถ้าเกิดเผชิญเหตุแล้วเอาไม่อยู่สุดท้ายเจ้าที่มาไม่ทันไอ้สามก็พยายามลดความเสี่ยงพวกชาร์จแบตพวก ไอ้โอกาสที่จะเกิดเพลิงไหม้ได้การนอนสูบบุหรี่บนเตียงใช่ไหมที่ชาร์จแบตความเสี่ยงต่างๆของไวไฟต่างๆต้องระวังเลยนะยิ่งช่วงที่เราอาจจะมีดื่มกินเฮฮากันเลยนะโอเคก็ช่วยกันครับเดี๋ยวเจ้าที่คงต้องทำงานให้หนักยิ่งขึ้นนะแล้วก็พยายาม ป้องกันให้มันเกิดเหตุอีกโอเคประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวคงไปตรวจงานกัน นะท่านรองเต็มที่นะ ก็ดูเส้นทางต่างๆโอเคครับขอบคุณมากนะผอ.ขอบคุณเจ้าที่กทมก็มาตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย7 โมงกว่าแล้วเช้าแล้วก็ไล่ขอเคยังไม่นอนแล้วเนี่ย โอเคครับขอบคุณนะครับ